สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอ 6 สายพันธุ์แมวที่เหมาะสำหรับคนเป็นภูมิแพ้ค่ะ 6 สายพันธุ์นี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไม่แพ้เลย 100% แต่ 6 สายพันธุ์นี้นะคะ เพื่อนๆที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็จะมีโอกาสแพ้เนี่ยต่ำมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าความจริงแล้วนะคะ มนุษย์เราค่ะที่แพ้ขนแมวเนี่ยเราไม่ได้แพ้ที่ตัวขนน้องแมวนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยแพ้น้ำลายค่ะ หรือว่าแพ้โปรตีนชนิดหนึ่งที่อยู่ในน้ำลายแมวนั่นเองค่ะ แล้วเมื่อน้องแมวนะคะเขาเลีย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 ทำความสะอาดตัวเองใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เชื้อตัวนั้นเนี่ยติดกับขนแมว แล้วเราไปจับขนแมวเพราะว่าเราก็จะกอดจะหอมจะฟัดเขาใช่ไหมคะทีนี้ค่ะ เราก็เลยจะแพ้ค่ะ 6 สายพันธุ์ที่ว่านั้นจะมีอะไรบ้าง มาดูกันได้เลยค่ะ แมวพันธุ์แรก แมวสฟิงค์ สฟิงค์เป็นแมวที่เหมาะกับคนเป็นภูมิแพ้หรือคนที่แพ้ขนแมวมากที่สุด เนื่องจากว่าร่างกายของน้องแมวพันธุ์นี้เนี่ยแทบจะไม่มีขนเลย จึงสามารถช่วยลดการเกาะของสารก่อภูมิแพ้หรือว่าโปรตีนที่มีชื่อเรียกว่า Felis Domesticus Allergen 1 หรือเรียกง่ายๆว่า FeLD1 โดยแมวสฟิงค์เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศแคนาดา ตั้งแต่สมัยทศวรรษที่ 1960 เป็นแมวขนาดกลางๆ มีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ 15-20 ปี พันธุ์นี้เนี่ยถึงแม้จะไม่มีขนแต่ว่านิสัยดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขี้อ้อน เพราะว่าเขาเนี่ยขี้หนาวเนื่องจากว่าเขาไม่มีขนนั่นเองค่ะ ทั้งยังเป็นแมวที่ฉลาด ร่าเริง ติดเจ้าของเข้ากับคนแล้วก็เด็กหรือรวมถึงสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้ง่ายค่ะ เหมาะกับการเลี้ยงในบ้าน และถึงแม้จะไม่ค่อยมีขนหรือว่าขนบางสั้นมากๆเนี่ย แต่นะคะน้องเขาก็ยังต้องการการแปรงขนเป็นประจำ หรือแม้กระทั่งการใช้พวกเหมือนผ้าเปียกอะค่ะลูบตัวค่ะ เพื่อทำความสะอาดนั่นเองค่ะ สายพันธุ์ที่ 2 แมวไซบีเรียน ถึงแม้ว่าเจ้าแมวพันธุ์ไซบีเรียนน่ะจะมีลักษณะขนที่หนาถึง 2 ชั้นด้วยกัน ซึ่งการที่ขนหนาเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดการแพ้ได้ง่าย แต่ว่าต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นแมวที่เหมาะกับคนแพ้ขนอีกสายพันธุ์หนึ่งเลย เพราะปัจจุบันมีการตรวจพบแล้วว่าขนของมันมีโปรตีนที่เกิดจากน้ำลาย หรือว่าเจ้าโปรตีน FeLD1 เนี่ยต่ำมากๆ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าสิ่งที่ทำให้คนแพ้เนี่ยก็คือมาจากโปรตีนชนิดนี้นั่นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะเมื่อน้องแมวสายพันธุ์นี้เนี่ยถูกค้นพบว่ามีโปรตีนชนิดนี้อยู่น้อย ก็เลยทำให้เสี่ยงที่จะเกิดภูมิแพ้ได้น้อยนั่นเองค่ะ โดยเจ้าแมวพันธุ์ไซบีเรียนนะคะ เป็นแมวธรรมชาติสายพันธุ์เก่าแก่โบราณ ปรากฏตัวครั้งแรกในยุค 1870 มีต้นกำเนิดมาจากประเทศรัสเซีย เป็นแมวขนาดกลางถึงใหญ่ มีขนที่หนายาว สามารถทนความหนาได้ดี มีลักษณะนิสัยร่าเริงขี้เล่นขี้อ้อน คล้ายๆกับเจ้าไซบีเรียนที่เป็นสุนัขนั่นเองค่ะ โดยเจ้าแมวพันธุ์นี้นะคะ ยังจะชอบอยู่เป็นคู่ชอบกระโดดขึ้นที่สูง และถึงแม้จะเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นแมวที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับเด็กและสัตว์เลี้ยงตัวอื่นอยู่พอสมควรเลยทีเดียวค่ะ สายพันธุ์ที่ 3 แมวคอนิชเล็กซ์ นอกจากการที่ไม่มีขนชั้นนอกหรือขนชั้นบนน่ะจะช่วยให้เจ้าแมวสายพันธุ์นี้เนี่ยมีขนที่นุ่มและโดดเด่นแล้วยังทำให้มีโอกาสที่ขนเนี่ยจะหลุดร่วงได้น้อยค่ะจนเหมาะกับคนที่เป็นภูมิแพ้หรือคนที่แพ้ขนแมว นอกจากนี้นะคะขนของเจ้าแมวพันธุ์นี้เนี่ยยังคล้ายกับขนของพุดเดิ้ลนะคะ ก็เลยจะทำให้มีสารก่อภูมิแพ้ได้น้อยอีกทั้งยังไม่ต้องดูแลแบบฟูมฟักมากมายเหมือนแมวขนยาวพันธุ์อื่นนะคะ งานนี้เนี่ยจึงทำให้สายพันธุ์แมวพันธุ์นี้นะคะเป็นแมวที่เหมาะกับคนที่เป็นภูมิแพ้ง่ายสุดๆเลยค่ะ โดยต้นกำเนิดของเจ้าแมวพันธุ์นี้นะคะมาจากประเทศอังกฤษตั้งแต่ยุค 50 นะคะลักษณะเด่นๆก็คือมีผิวหนังย่นๆขนสั้นกุดๆนะคะเป็นกระหย่อมกระหย่อมกระแหยมนะคะ แต่ว่าลักษณะแปลกๆแบบนี้นะคะก็มีเสน่ห์ชวนมองไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะส่วนลักษณะนิสัยนะคะก็จะค่อนข้างร่าเริงขี้เล่นอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ชอบเป็นจุดสนใจค่ะหากใครที่คิดจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้ไว้ติดบ้านนะคะเพื่อนๆก็ต้องมีเวลาระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยต้องการการเล่นด้วยอย่างเป็นประจำค่ะ แมวสายพันธุ์ที่ 4 แมวเดวอนเล็กซ์คล้ายคลึงกับคอนิชเล็กซ์ก็คือนะคะลักษณะขนของเขาเนี่ยเป็นขนชั้นเดียวแถมยังเป็นขนที่สั้นและหยิกอีกด้วยจึงทำให้มีโอกาสหลุดร่วงได้น้อยมีการผลัดขนที่ค่อนข้างต่ำค่ะส่งผลให้ขนนะคะแพร่กระจายสารก่อภูมิแพ้ให้กับผู้เลี้ยงเนี่ยได้ค่อนข้างยากโดยเจ้าแมวพันธุ์นี้เนี่ยมีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศอังกฤษค่ะเป็นแมวขนาดกลางอายุเฉลี่ยประมาณ 9-13 ปี จุดเด่นของเจ้าแมวพันธุ์นี้นะคะอยู่ที่ลักษณะหัวที่ค่อนข้างใหญ่ทรงคล้ายๆสามเหลี่ยมค่ะมีดวงตากลมโตจมูกงุ้มหูกลางๆมองเผินๆนะคะคล้ายเอลฟ์นั่นเองค่ะ มีลักษณะขนสั้นเป็นลอนมีหลากสีหลายขนาดค่ะ แล้วก็บางตัวเนี่ยไม่มีขนเลยทีเดียวนะคะนอกจากจะแค่ขนสั้นๆหยิกๆแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะพันธุ์นี้ค่ะห้ามแปรงขนเด็ดขาดเลยค่ะอาจจะทำให้ขนนะคะเขาค่อนข้างแบบหลุดง่ายค่ะ ส่วนลักษณะนะคะก็จะเป็นแมวที่ค่อนข้างขี้เล่นกระตือรือร้นพลังงานเยอะชอบกินชอบให้คนสนใจแถมยังชอบกระโดดโลดเต้นปีนป่ายปิ้ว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 ด้วยนะคะ มองเผินๆนะคะเหมือนเจ้าตัวเอลฟ์แบบวิ่งอยู่ในบ้านเลยทีเดียวค่ะ สายพันธุ์ที่ 5 แมวรัสเซียนบลู เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะที่ไม่มีการผลัดขนหรือมีการหลุดร่วงของขนเนี่ยน้อยมากๆจึงสามารถช่วยลดโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้ผู้เลี้ยงเนี่ยเกิดอาการแพ้ได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะโดยเจ้าแมวพันธุ์นี้นะคะคาดกันว่ามีต้นกำเนิดมาจากทางตอนเหนือของประเทศรัสเซีย ถือเป็นแมวชั้นสูงเลยทีเดียวนะคะเพราะถูกเลี้ยงโดยเชื้อพระราชวงศ์ของสมัยก่อนนั่นเองค่ะมีลักษณะเด่นก็คือเป็นแมวพันธุ์ใหญ่ตากลมโตมีหัวแบนกว้างลำตัวเรียวยาวขนสั้นอ่อนหนาและก็นุ่มเป็นสีเทาเงินล้วนๆเลยค่ะ ไร้รอยด่างใดๆนิสัยสุภาพเรียบร้อยน่ารักขี้อ้อนขี้เล่นที่สำคัญนะคะถือเป็นแมวที่ว่าค่อนข้างฉลาดค่ะสามารถเข้ากับเด็กและสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังดูแลไม่ยากค่ะแปรงขนแค่สัปดาห์ละ2ครั้งก็พอแล้วค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยขนหลุดร่วงน้อยมากๆเลยค่ะ แมวพันธุ์สุดท้ายนะคะ แมวบาลีนิส แมวบาลีนิสนะคะ ถือเป็นแมวที่ผลิตโปรตีนเฟลดีวันออกมาได้น้อยมากๆ เมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นค่ะ ดังนั้นจึงกลายเป็นสายพันธุ์แมวที่มีตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้หรือคนที่แพ้ขนสัตว์ค่ะ โดยเจ้าแมวบาลีนิสเนี่ย เป็นแมวที่กลายพันธุ์มาจากแมวสยามนะคะ เขาถูกพบครั้งแรกเนี่ยในอเมริกา ได้ชื่อมาจากท่าทางการเดินที่เหมือนการร่ายรำในวัดของชาวบาหลีค่ะ มีลักษณะเป็นแมวขนาดกลาง น้ำหนักประมาณ 8-12 กิโลกรัมค่ะ โดยอายุขัยเฉลี่ยของแมวพันธุ์นี้นะคะ อยู่ที่ 8-10 ปีค่ะ ลักษณะหัวเป็นทรงสามเหลี่ยม หูกลาง มีสีเด่นที่หน้าและหู ลำตัวยาวเพรียวกระดูกบาง แต่ไม่ได้เปราะหักง่ายนะคะ ขนยาวตรงมีหลากสีหลายลาย นิสัยน่ารัก แล้วก็ค่อนข้างกระตือรือร้นเลยทีเดียวค่ะ ก็สำหรับ 6 สายพันธุ์แมวที่เหมาะสำหรับคนเป็นภูมิแพ้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆที่เป็นภูมิแพ้แล้วอยากจะเลี้ยงน้องแมวจริงๆเนี่ย อย่าลืมนะคะว่าจริงๆที่เพื่อนๆแพ้เนี่ยเกิดจากโปรตีนเฟลดีวันที่อยู่ในน้ำลายแมวค่ะ เพื่อนๆก็อย่าเผลอให้น้องแมวนะคะเลียตัวเพื่อนๆหรือแม้กระทั่งเลียมือเลียหน้าเลียแขนนะคะ เพราะว่าน้องแมวบางตัวเนี่ยเขาติดนิสัยเลียมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเร็ว แมวมาบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ
この夢は覚め。